เนื่องจากขณะนี้ได้เกิดการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในหลายประเทศทุกภูมิภาคทั่วโลกและมีแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เป็นโรคติดต่ออันตรายระดับที่ 14 ตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพุทธศักราช 2558 และประกาศให้ประเทศจีนรวมมาเก๊าและฮ่องกงเกาหลีใต้อิตาลีและอิหร่านเป็นเขตโรคติดต่ออันตรายนอกจากนั้นองค์การอนามัยโลกได้ประกาศสถานการณ์การระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 เป็นภาวะการแพร่ระบาดใหญ่ระดับโลก จากข้อมูลสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศไทยณวันที่ 18 มีนาคม 2563 พบว่ามีผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อจำนวน 212 รายรักษาหายจำนวน 42 รายเสียชีวิต 1 รายยังคงรักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน 169 รายโดยในเขตเทศบาลเมืองเมืองพลยังไม่พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคซึ่งมีแนวโน้มจะเพิ่มสูงขึ้นนั้นเทศบาลเมืองเมืองพลได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์และการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ดังนี้ 1. จัดทำประกาศเทศบาลเมืองเมืองพลเรื่องการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ลงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2563 เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองเมืองพลให้ปฏิบัติตนอย่างถูกต้องในการป้องกันและการระบาดของโรค 2. จัดทำประกาศเทศบาลเมืองเมืองพลเรื่องการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ฉบับที่ 2 ลงวันที่ 10 มีนาคม 2563 เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองเมืองพลให้ปฏิบัติตนอย่างถูกต้องในการป้องกันและการระบาดของโรคและดูแลตนเองเมื่อต้องเดินทางไปในประเทศกลุ่มเสี่ยงและการแพร่ระบาดของโรครวมถึงการปฏิบัติตนเมื่อเดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง 3. ประกาศตามมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ภายในสำนักงานเทศบาลเมืองเมืองพลเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2563 เพื่อมิให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพพลานามัยของประชาชนบุคลากรในสังกัดเทศบาลเมืองเมืองพลและการให้บริการประชาชน 4. ออกให้คำแนะนำสถานประกอบการต่างๆภายในเขตเทศบาลเมืองเมืองพลในการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ได้แก่ สถานที่จำหน่ายอาหาร สถานที่สะสมอาหาร ตลาด ตลาดนัด โรงแรม อพาร์ตเมนต์ หอพัก สถานบริการ 4. จัดการประชุมผู้ประกอบการ จากสถานประกอบการที่เป็นแหล่งเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งเป็นแหล่งที่ประชาชนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก เช่น ตลาดสดเทศบาล ตลาดนัดคลองถม ตลาดนัดคนเดินเพลินเมืองพล ให้ผู้ประกอบการตลาดนัดคลองถม และตลาดนัดคนเดินเพลินเมืองพล ยินดีให้ความร่วมมือกับเทศบาล ในการงดประกอบกิจการเป็นการชั่วคราว จนกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคจะคลี่คลาย 6. จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้และการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 และการจัดทำหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันตนเอง เมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2563 เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ ในการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันตนเอง และสามารถผลิตหน้ากากอนามัยด้วยผ้าตนเอง ไว้ใช้ในยามขาดแคลน 7. กิจกรรมรณรงค์ทำความสะอาดตลาดนัดเทศบาลเมืองเมืองพล เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค ในการจับจ่ายใช้สอย ในตลาดสดเทศบาลเมืองเมืองพล ในวันที่ 18 มีนาคม 2563 4. ออกติดตามและให้คำแนะนำในการปฏิบัติตน แก่ผู้ที่เดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง ต่อการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติตนไม่ให้สร้างพฤติกรรมเสี่ยงต่อสาธารณะ ทั้งนี้เทศบาลเมืองเมืองพลมีความปรารถนาดีที่จะให้ประชาชนทุกคนมีความรู้และปฏิบัติตนให้ถูกต้อง เพื่อเราจะได้ปลอดภัยจากโรคโควิด -19 และเราจะสู้โรคติดต่อร้ายแรงไปด้วยกันครับ